มันจะฉ่ำเวอร์นะ
ทำคุกกี้ก็ได
นี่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 ไอ้ที่เราเห็นดำๆตรงนั้นน่ะ
้
ถ่าน
ไปทำถ่านดับกลิ่น
ที่คือแบบที่มันเรามาเพาะแล้วมันไม่งอกแล้วก็มาแปรรูปเป็นถ่านดูดสี
โอ
ของฝากของที่ระลึกของจำหน่ายของแต่ละ
้ ค่ะ
ต้องการ
มา
นี่เดี๋ยวถ่ายเก็บผลิตภัณฑ์ทุกตัวไปด้วยนะ
อันนี้รอนตาลที่เราบอกว่าอยู่ในเนี้ย
อ๋อค่ะ
ที่เรามาทำรอยแก้วนั่นแหละ
เดี๋ยวจะไปเฉาะให้ดู
โอเค
พระอาจารย์ขาแล้วอันเนี้ยเขาเอาไปทำอะไร
แล้วก็ปิดท้าย อันเนี้ยเหรอ ก็ไปทำประกอบอาหารคาวอาหารหวานได้หมดเลย
ใส่กาแฟอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ไปบี้
ใส่กาแฟแล้วแบบนี้
ไซรัปไม่มีเหรอคะ
อ้าว
ไปหลับไปทำหมดแล้ว
ไซรัปไม่ได้ทำแล้วเหรอ
หมด น้ำตาลมันน้อยต้องใช้เวลา
เขาจะทำน้ำตาลไซรัปเหมือนน้ำตาล
ค่ะเป็นน้ำเชื่อมอะนะคะ
ใช่ถูกต้อง อันเนี้ยถามว่าไปกินกาแฟได้ไหมได้ แต่ มันจะมีแบบว่าแท้100%แท้80%แล้วก็ผสม
อ๋อ
นะเพิ่มมูลค่าทาง value added อ่ะ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นถ้าแท้100%ก็จะแพงหน่อย และมันอร่อยมันสามารถละลายในปากได้เลย
นิ่ม
ใช่ถูกต้อง
นวล
อันนี้ไอศครีมน้ำตาลสด
ของแม่มันจะถ่ายไม่ได้เยอะเพราะมัน